Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชา Mobile Suit สี่ดาวนะครับ ที่มีชื่อว่า Mobile Suit ใหม่ออกมาแล้วสนับสนุนสุดยอด จี เอ เอ กาชานะครับผม อ่าอันนี้อาจจะย่อมาจากแกนอารีนานะครับ เรามาดูในเรื่องข่าวสารกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตู้นี้นะ อย่างแรกเลยที่เขาเขียนนะครับ ก็คือว่า Mobile Suit สี่ดาวตัวใหม่นะครับ ที่ออกมาในตู้นี้นะ จะเป็น Mobile Suit สี่ดาว limited นั่นเองนะครับผมอ่าเป็นประเภทรอบด้านนะครับ มีชื่อว่า Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด นั่นเองนะอ่าต่อมานะครับผมจะมี Mobile Suit Limited กลับมาให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับ ตัวเก่าๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ Co-op Unit ตัวเก่าๆกลับมาให้เราได้ลุ้นด้วยนะครับ และถัดมาก็จะเป็นโปรโมชั่นของเขานั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าการกดเพชรครั้งแรกนะครับผมคุณจะใช้เพชรแค่ สี่สิบ เม็ดในการกดนะครับ และก็ต่อมาจะมีโปรโมชั่นนะครับผมจะลดราคาเหลือเพชร สี่สิบ เม็ดต่อการกดทุกๆครั้งที่สามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า นะครับผมเออนับไปครั้งละ สาม นั่นเองนะครับ ต่อมาอ่าตรงนี้เขาเขียนว่าคุณสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะเออก็จะเป็น Pick up Unit สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นถัดมานะครับเขาบอกว่าถ้าคุณกดออกมาแล้วนะครับ แล้วเป็น Mobile Suit สี่ดาวนะครับผมครั้งแรกเลยนะ คือยังไม่ได้มีอยู่ในคลังนะครับเขาจะอัปเกรดเป็นหกดาวให้ แล้วก็รีเวลเต็ม max ให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่น combo ต่อมาก็คือเมื่อเป็นหกดาวแล้วนะครับผมอันนี้จะแถมดาวม่วงมาให้หนึ่งดวงนะ แล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมอีกหนึ่งดวงนั่นเองนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมโปรโมชั่นเนี้ยก็จะเป็นการกดเพชรแล้วนะครับ ซึ่งสูงสุดนะครับ เท่าที่เขาเขียนในรายละเอียดก็คือครั้งที่เจ็ดนั่นเองนะโอเค เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ การกดเพชรครั้งที่หนึ่งนะ สิ่งที่คุณจะได้นะครับผมก็คือดาวม่วงของ Mobile Suit ตัวใหม่สี่ดาว limited นั่นเองนะครับ แล้วก็แผ่นดาวม่วงของ เอ็ม เอ มาด้วยหนึ่งดวงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนักบินเสริมของซีรีส์ เอส ดี Gundam นะครับผมอ่าชื่อว่าเทนเลนะเทนเลกันดั้มนั่นเองนะครับผมต่อมาการกดเพชรครั้งที่สองนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือดาวม่วงของ เอ็ม เอ มาหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมของ Mobile Suit Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะ ก็คือใบปลดช่องนักบินเสริมตัวใหม่นั่นเองนะครับหนึ่งใบนะ ต่อมาก็จะเป็นพลังท่าไม่ตายนะครับผม พลังท่าไม่ตายเนี่ยจะมีให้อยู่สองเหรียญนะครับ ก็คือท่าไม่ตายที่หนึ่งและท่าไม่ตายที่สองนั่นเองนะ ในเลเวลสองนะครับ ต่อมาการกดเพชรครั้งที่สามนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือส่วนลดเพชรในการกดเหลือ สี่สิบ เม็ดนะครับผมอ่าถัดมาก็จะเป็นดาวม่วงของ เอ็ม เอ นะครับหนึ่งดวงนะ แล้วก็ดาวม่วงของ Mobile Suit Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด อันนี้จะให้มาสองดวงนะครับ และลดชาร์จ เอ็ม เอ จาก ห้า เหลือ สี่ นะครับ และลดชาร์จ เอ็ม เอ จาก สี่ เหลือ สาม ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาการกดเพชรครั้งที่สี่นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็จะมีดาวม่วงของ เอ็ม เอ หนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ใบปลดช่องนักบินเสริมของ Mobile Suit สี่ดาวตัวใหม่นะ Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด สองใบนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะมีใบปลดช่องนักบินเสริมระดับสี่ดาวแบบอเนกประสงค์นะครับ และก็ใบปลดช่องนักบินเสริมของ เอ็ม เอ แบบอเนกประสงค์ด้วยนะครับอ่ะ ถัดมานะการกดเพชรครั้งที่ห้านะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือดาวม่วงของ เอ็ม เอ นะครับผม แล้วก็ใบดาวม่วงของ Mobile Suit สี่ดาวตัวใหม่นะครับผมอ่าใน Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ให้มาสี่ดวงเลยนะครับ แล้วก็มีใบปลดช่องนักบินเสริมสี่ดาวแบบอเนกประสงค์นะครับผม อันนี้ให้มาสองใบนะครับ และใบปลดช่องนักบินเสริม เอ็ม เอ ให้มาสองใบเช่นเดียวกันนะครับ การกดเพชรครั้งที่หกนะ สิ่งที่คุณจะได้ก็จะมีดาวม่วงของ เอ็ม เอ หนึ่งดวงนะครับผม แล้วก็แผ่นดาวม่วงของ Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด อันนี้คูณสี่นะครับ และได้ลดชาร์จของ เอ็ม เอ จากสามเหลือสองนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะ การกดเพชรครั้งที่เจ็ดนะครับผม อันนี้จะเป็นดาวม่วง Mobile Suit อเนกประสงค์นะครับ ใช้ตั้งแต่หนึ่งดาวยันสี่ดาวได้เลยนะครับ สะดวกมากๆนะครับผม เอออเนกประสงค์มากๆนะ อันนี้จะให้มาทั้งหมดเจ็ดดวงด้วยกันนะครับ แล้วก็มีใบปลดช่องนักบินเสริมของ เอ็ม เอ นะครับผม และก็มีดาวม่วงของ เอ็ม เอ นะครับผม อันนี้ก็ให้มาเจ็ดดวงเช่นเดียวกันนะครับ ลดชาร์จ เอ็ม เอ จากสองเหลือหนึ่งนะครับ และปิดท้ายด้วยตั๋วกาชาเลือก Mobile Suit สี่ดาว limited นั่นเองนะครับผม ทุกการกดนะตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงแปดสิบนะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ จะเป็นตั๋วรางวัลคูณสองร้อยนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูรายชื่อตั๋วกาชาเลือก Mobile Suit สี่ดาวกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งในนี้ก็จะมีหน้าตาของ Mobile Suit สี่ดาว limited นะครับผมอ่ะเท่านั้นนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ ออกมาแซมด้วยนิดนึงนะซึ่งมันจะมี เอ็ม เอ ตัวตัวใหม่นะครับที่คุณสามารถใช้ได้กับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือสถานะกับดักนั่นเองนะครับ อันนี้สามารถใช้ได้นะ ก็จะมี เอ็ม เอ อยู่หนึ่งตัวนะ ก็คือ Neo Zeong นะครับ ในวงเล็บ Psycho Shark Dead Poet นะครับผม อ่ะ อันนี้อยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าแปลกใจนิดนึงนะ ก็คือว่ามันมี Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด อยู่ในตั๋วเลือกด้วยนะครับ ตรงนี้นะ เออเป็นสายรอบด้านนะครับ อันนี้ตรงตรงเลยนะครับ เอ่อไอตัวที่อยู่หน้าตู้ ตัวใหม่ล่าสุดมันก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้สำหรับผู้เล่นที่กดไม่ได้นะครับ แน่นอนครับ คุณกดไปครั้งที่เจ็ดได้ตั๋วเลือก Mobile Suit สี่ดาวมา คุณก็เอาตัวใหม่ออกมาจากตั๋วเลือกได้ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาดูหน้าตาของโปรโมชั่นตู้นี้กันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมนี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าให้เยอะมากๆนะครับผมอ่าสำหรับใครที่ดูไม่ออกนะครับ ผมก็มาดูหน้าตาตรงนี้ได้นะ การกดเพชรครั้งที่เจ็ดนะครับ อันนี้จะได้ตั๋วเลือก Mobile Suit สี่ดาวด้วยนะ เออเขาเขียนไว้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาเราจะมาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกเลย Co-op เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สี่ดาวอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ในหัวข้อกลุ่มแน่นอนก็จะเหมือนกันนะครับ Co-op ห้าเปอร์เซ็นต์ และ Mobile Suit สี่ดาวอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเมื่อเราเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่า Co-op เนี่ยมันจะมีอยู่แค่สามตัวเท่านั้นนะอาจจะมีดีเจนะครับผมเกล่าโดก้านะครับแล้วก็คอรัสในวงเล็บแซงคิงดอมนั่นเองนะครับผมอ่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะสามตัวนะครับส่วนเราเลื่อนลงมานะครับอันนี้จำกันได้ไหมว่าเขาบอกว่าเอ่อสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าใช่นะก็คือถ้าเรากดไปเลือกนะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ตัวละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากของเก่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอ่อในส่วนของ Burning Knight Gundam เอฟ เก้าสิบเอ็ด นะครับอันนี้ให้มาอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ นะและคุณก็จะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะครับผม ถัดมาเรามาพูดถึงตั๋วกาชากันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะครับในสำหรับตั๋วกาชาประจำตู้นี้ก็เริ่มแรกเลยจะเป็นดาวม่วงระดับสี่ดาวนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะอันนี้สามารถแลกได้นะครับได้ห้าชิ้นนั่นเองนะอันนี้สามารถอัพเป็นดาวม่วงได้แต่เฉพาะ Mobile Suit สี่ดาวเท่านั้นนะครับผมอ่าก็เป็นสี่ดาวแบบอเนกประสงค์นั่นเองนะต่อมาราคาสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับก็จะเป็นดาวม่วงของ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ถัดมานะครับมีดาวม่วงราคาห้าร้อยห้าสิบด้วยนะครับกดซื้อหนึ่งครั้งคุณก็จะได้มาอยู่ทั้งหมดสามดวงด้วยกันนะและสุดท้ายนะครับผมก็คือราคา หนึ่งพัน ตั๋วรางวัลนะครับอันนี้จะให้ดาวม่วงมาทั้งหมดเจ็ดดวงด้วยกันนะครับถัดมาก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับผมเชื่อว่านักบินเสริมน่าจะมาตาม Mobile Suit หน้าตู้นะครับแต่พอผมกดเลื่อนดูไปนะก็มาเกือบทุกซีรีส์เลยนะครับราคาก็จะอยู่ที่สองร้อยตั๋วรางวัลนั่นเองนะและก็ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับซึ่งถ้าเป็น Mobile Suit สี่ดาวนะครับเขาจะให้ใบปลดช่องนักบินเสริมแบบอเนกประสงค์นะเออราคาอยู่ที่สองร้อยนะครับผมอันนี้แจกยาชุดมาให้เลยนะครับเออคุณสามารถที่จะเอาไปปลด Mobile Suit สี่ดาวตัวไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นเกรดสี่ดาวนั่นเองนะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ใบปลดช่องนักบินเสริมของ เอ็ม เอ นะครับ เฉพาะ เอ็ม เอ ที่มันอยู่ในหน้าตู้นั่นเองนะครับผมอ่าตรงนี้ก็มีให้นะ แล้วก็ราคาอ่าสองร้อย สองร้อยนี่จะแลกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้นะ อยู่ข้างหน้านะครับผม ส่วนราคาสามร้อยเนี่ยจะแลกได้สองครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็มีราคาหกร้อยให้ด้วยนะ ราคาหกร้อยการกดซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะได้คูณสามเลยนั่นเองนะครับผม อ่า ก็จะสุดกันอยู่ตรงนี้นะสำหรับใบปลดช่องนะครับ และมีถัง อี เอ็น ด้วยนะครับผม แต่ว่าถัง อี เอ็น เนี่ยเขาจะให้เป็นถัง อี เอ็น อเนกประสงค์นะครับ ราคา ห้าสิบ ตั๋วรางวัลนะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายเอดหรือว่าท่าไม้ตายที่สองของ Mobile Suit สี่ดาวนั่นเองนะครับสำหรับผู้เล่นท่านไหนกำลังมองหานะ เออกำลังไล่เก็บท่าไม้ตายเอดอยู่นะครับ ก็ลองเลื่อนดูนะ ตรงนี้มันมีแค่สองหน้านะครับ เออ ลองเลื่อนดูเอาว่ามี Mobile Suit ที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนไปใช้ท่าไม้ตายที่สองหรือเปล่านะครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ ในหัวข้ออื่นๆนะ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับ จะมีเหรียญตานักบินเสริมเลเวลสองอยู่ในนี้ด้วยนะครับผม แค่นั้นแหละนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม ตู้นี้น่ากดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า Mobile Suit สี่ดาว เอส ดี Gundam ตัวนี้นะครับผม ที่มันเป็นระดับสี่ดาว limited เนี่ย คุณไม่สามารถที่จะไปดูถูกมันได้เลยนะ ตัวนี้นะครับ คืองี้อยากให้ผู้เล่นลองนึกสภาพดูนะครับผมว่า Mobile Suit ห้าดาวสาย เอส ดี Gundam ที่มันออกมาก่อนหน้านี้เออเจ้าไฟนอลนะครับเออแล้วก็เจ้าอ่าซูบิเลียนะครับผม เอส ดี Gundam ห้าดาวสองตัวเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันออกมาเพื่อมา support กันนะครับ แน่นอนครับ Mobile Suit สี่ดาวตัวนี้ก็ออกมาเพื่อ support เจ้าซูบิเลียตัวใหม่ห้าดาวที่เพิ่งมานั่นแหละนะครับผม นั่นหมายความว่าการ combo เซตนี้นะ ตอนนี้เรารู้ชัดแจ้งแล้วว่ามันต้องใช้ เอส ดี อยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับผม เอ่อ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้มานะครับว่าสามตัวนะ แต่มันจะมีตัวที่สี่ที่ห้าหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าคุณมีตัว ไฟนอลและก็ตัวซูพิเลียห้าดาวตัวล่าสุดนะครับ ผมเชียร์เลยนะครับผมเชียร์ว่าคุณควรที่จะกดตู้นี้นั่นเองนะ เพื่อที่มันจะได้ครบเซตนะครับ เออ จะได้อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวอบอุ่นไปเลยนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวชงในเรื่องของการเผาไหม้นั่นเองนะครับ เออ เป็นตัวชูไอ้เจ้าซูพิเลียตัวใหม่ด้วยนะครับผม อ่า เป็นตัวสนับสนุนที่น่าสนใจนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปพูดในเจาะ skill กันอีกทีนึงนะครับผม ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ